สีสันร้อยแปด เอฟ เอ็ม โดยดีเจอนนท์
และนี่คือ ห้า อันดับงานเพลงนะครับ งานเพลงที่อยู่ใน ยี่สิบ อันดับของเรานะฮะ อันดับที่ ยี่สิบ ครับหนึ่งงานเพลงจาก Low Fat นะครับ หยุดความอ่าหยุดเหงาไปด้วยกันนะฮะ อันดับที่ สิบเก้า ครับ ยิ่งรักยิ่งห่างในงานเพลงจากสิงโตนำโชคนะครับ สัปดาห์ก่อนก็ สิบเก้า เช่นเดียวกันนะฮะ อันดับที่ สิบแปด ครับ เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่นะครับหนึ่งงานเพลงจากฟิล์มบงกชครับ สัปดาห์ก่อนงานเพลงนี้อยู่นู่น อันดับที่ สิบห้า นะครับ ตกลงมา สาม อันดับเลย อันดับที่ สิบเจ็ด ครับ รักแท้แปลว่าเธอครับหนึ่งงานเพลงจากบี้สุกฤษฎิ์นะฮะ สัปดาห์ก่อนอยู่อันดับที่ สิบหก นะครับ กระเถิบลงมาหนึ่งขั้น ไม่เจ็บหรอก แค่คันๆนะฮะ อันดับที่ สิบหก นะครับ งานเพลงจากสรันแอนนิ่ง เป็น new release ด้วยนะฮะ เข้ามาใหม่เลย กับงานเพลงที่มีชื่อว่ามองแต่ไม่เห็นฟังแต่ไม่ได้ยินนะครับ งานเพลงนี้มานานแล้วนะฮะ แต่ว่าเพิ่งจะได้มาสัมผัสชาร์ตของเราก็เอาสัปดาห์นี้แหละ อย่างที่บอกนะครับว่าทางด้านของ เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่ห้าห้าสี่หนึ่งสองสอง สี่ห้าห้าสี่หนึ่งสองสอง นะฮะ ระวังพลังแฝงไว้ดีๆ บอกแล้วว่าอย่านิ่งนอนใจ ถ้า เอส เอ็ม เอส เป็นแบบนี้ มีเฮแน่นอนนะฮะ บอกแค่นี้แหละ ฉันใบ้แค่นี้แหละ อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา เข้าใจไหม โอเค ในเบรกนี้เดี๋ยวพักกันด้วยอันดับที่ สิบห้า แล้วกันนะครับ อันดับที่ สิบห้า หนึ่งงานเพลงนี้ สัปดาห์ก่อนอยู่อันดับที่ สิบสาม นะฮะ เออ นี่ตกลงมา สอง อันดับเนาะ และจบยังไงเพลงนี้พักกันแป๊บเดียวนะครับ เบรกหน้ากลับมาอยู่กันต่อครับ กับที่นี่สีสัน หนึ่งร้อยแปด เอฟ เอ็ม เติมชีวิตให้มีสีสันมากขึ้น อันดับที่ สิบห้า ประจำสัปดาห์กับสีสัน Top Chart Top ยี่สิบ ครับ
Season Chart Top twenty.
หนึ่งงานเพลงนะฮะจากว่านธนกฤษครับ งานเพลงที่มีชื่อว่าลูกผู้ชายตัวจริงครับ ไม่เกี่ยวกับกระทิงแดงนะฮะ